เก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้น เมื่อเดินทางมาถึงแล้วนะขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้มนะเจ้าทั้งหลาย อืมนะ เข้ามาแล้วก็พิมพ์ ชื่อเล่นแล้วตามด้วยคำถามเด้อนะ จัดของขวัญเข้ามาคนละ
ค่ะ
เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้นเพียงเท่านั้น
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดของขวัญหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งข้อหนึ่งคำถามนะคะ
เร็ว
ถามได้ครั้งละหนึ่งข้อนะคะ
อืม พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะหลังจากส่งของขวัญแล้วนะเจ้าทั้งหลาย นะเมื่อส่งของส่งของขวัญแล้วก็พิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามา เร็วเซ่คนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ชิ้น เพียงเท่านั้น
สวัสดีค่ะคุณกิ่ง
<coughs> อะไรจ๊ะ หมาน้อย มีคนทำของมนต์ดำใส่ไหมครับ มนต์ดำเหรอ
คำถามนี้ต้องแบบ
เอาเป็นว่า
ถามถามพลังจิตแล้ว
เอาเป็นว่าดวงคุณตกไหมตอบแค่นี้แล้วกันว่าดวงตกไหม
เขาจะรับกรรมเหรอ
ไม่ไม่ได้รับการบอกดูแค่เพียงว่าปัจจุบันเนี่ยดวงตกไหมแค่นั้นแหละ ไม่มีอ่ะดวงเจ้าไม่ตก ดวงเจ้ายังดีอยู่ ยังมีลาภมีทรัพย์อยู่ นี่พูดตามจริงนะ นี่ดูตามหน้าไพ่ยังมีลาภมีทรัพย์ดวงไม่ตกอ่ะแล้ว แล้วใครทำอะไรก็ไม่สำเร็จไพ่ใบนี้ นี่พูดไปตามหน้าไพ่นะคือไม่ได้ดูแบบพลังจิตนะแต่ดูแบบว่าเออว่าดวงเจ้าตกไหมดวงเจ้าไม่ตก
ดูสามวันเท่านั้นค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับหนึ่งดอกกุหลาบ
สามวันเท่านั้นนะ
ขอบคุณมากสำหรับหัวใจส้ม
อืม
นะเข้ามาแล้วก็กดแชร์ออกไปพิมพ์ชื่อเล่นนะตามด้วยคำถาม จำไว้นะถ้าคนทำของใส่คุณนะคุณต้องท่องนะ สัมปจิตฉามิ
สัมปจิตฉามิ สัมปจิตฉามิ
นะ
สัมปจิตฉามิท่องไปเรื่อยๆอ่ะ
ถ้าถ้าคุณอยากรวยถ้าคุณถามผมว่าคุณจะรวยไหมคุณสวดคาถามหาไอคาถาพระฉิมพลีไปณชารีตีชิม
พรุ่งนี้ผมจะรวยมากๆครับ
นั่นแหละสวดไปเลยคาถาคาถาพระฉิมพลี
พรุ่งนี้หวยออก
นะณชารีติชิมพารีจมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามาภราพรังมามาโภคะมามามหาธาโพมามา
จิมพาลีจะมหาเทโรสุวรรณมามาโภชนะมามาวัตถุวัฏฐามามา โภคะมามามหาลาโภมามาสัพเพชนาพหูชนาภวันตุเม
พหูชนาภวันตุเม รวยนะขอให้เจ้ารวยสาววันที่หนึ่งจะมีโชคลาภไหม โชคลาภคุณมีนะแต่เหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้โชคลาภกับเขาเนี่ยมันเหนื่อยนะเนี่ย
อืม
มันก็ยังพอมีอยู่มั่งแหละแต่มันเหนื่อยเหลือเกินกว่าจะได้โชคลาภ
โชคลาภยากกว่าจะได้ค่ะ
เร็ว เจ้าทั้งหลาย เพียงคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าแชร์ จริงๆแชร์เดียวก็พอแล้ว
ของขวัญคน
ถ้าไปยิ่งเป็นหมูเด้งนะโอ้โหแบบว่าแชร์เดียวเลยพอเลย
เออคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้า